จ๋าพ่อหนูเจ็บปวดใจพ่อกลับมาได้ไหม พ่อจ๋าพ่อรู้อะไรบ้างไหมว่าตอนนี้ลูก
โอเค สวัสดีครับพบกับผม M ในช่อง M Hub V4 นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Tales of Gaia นะครับเหมือนเดิมนะครับ ซีรีส์ของเราไม่มีอะไรมากครับ ก็คือ ถ้าไม่ได้ปีก5ผมจะไม่ได้เล่นเกมนี้ครับ <laughs> จะฟาร์มไปเรื่อยๆทุกวันทุกวัน แต่บังเอิญเมื่อวานนี้ผมไม่ได้เข้ามาเล่นนะ เมื่อวานอะไม่ได้เข้ามาเล่น แต่เมื่อวันก่อนอะเข้ามาเล่น แต่ ผมอัดคลิปเสร็จแล้วใช่ปะปุ๊บ ไฟดับทุกคน <laughs> ไฟดับเนี่ยดูดิไฟดับแล้วผมก็ไม่ได้รับอันนี้ด้วย ก็หายไป4ชิ้นนะครับ ก็ต้องมาหากันอีกนะครับ ไฟดับเพื่ออัดคลิปแล้วก็ไฟดับอ่ะ คือแบบโอ้โห แล้วอัดคลิปไป20กว่านาทีอ่ะ โอ้โห จบเลย อย่างเซ็งเลยครับ <laughs> มันแบบ นะ คือแบบ โอ้โห เสียเซลล์เลยอ่ะวันนั้นอ่ะ โคตรเสียเซลล์แบบ อุตส่าห์ทำคลิปอยู่ตั้งนานโธ่ จบเลยนะครับ โอเค ช่างมันนะครับ วันนี้ก็ เฮ้ย มันแจกขนาดนี้เลยเหรอ โห พี่ทำไมมาช้าจังอ่ะ โอ้โห เฮ้ย อ๋อ มัน30ชิ้น โถ อันนี้มัน60แหม ตกใจหมด ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ 30ชิ้นนะครับ เราค่อยไปหาอีก30ชิ้นเนาะ เฮ้ย ดีว่ะ แต่ก็นั่นแหละ พลาดแล้ว มาช้าไปนะครับ ผมไม่เติมแล้ว <laughs> โอเค วันนี้ก็อยู่ในซีรีส์ ฟาร์มยังไงให้ได้เกลือเหมือนเดิมนะครับ ก็ <laughs> เราจะไปฟาร์มหาปีกนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้สักทีนะครับ เมื่อวานไม่ได้เข้ามาเล่นนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมอ่านหนังสือ เพราะว่า วันนี้เพิ่งไปสอบสัมภาษณ์มานะครับ ไปสอบมาเนาะ ก็ไม่ได้เล่นนะครับ เมื่อวานไม่เล่นนะ ขออภัยนะครับ ใครที่เราดูคลิปอยู่ขออภัยด้วยนะครับ พอดีไปสอบมานะครับ ก็เลยไม่ได้เล่นเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราไปที่ แดนมานกันแล้วกันนะครับ ไปบอส10ไปบอสตัวนี้เลยก็ได้ เอ้ย บอสตัวนี้กัน13ก่อนแล้วกัน โอเค ตามจริงแดนมันไม่ไปดีกว่า ผมว่าไม่ไปดีกว่า แดนมันช่างมันปล่อยมันไปนะครับ เราไปล่านี่ดีกว่า แดนบอสแล้วกันนะครับ แดนบอส6นะครับ ยังไม่มีใครไปล่า โอเค ไปครับ ผมลองไปล่าแดนบอส7แล้วนะ ไม่ไหวนะครับ แดนบอส7ประมาณ ตัว10ขออภัยครับ ตัวขั้น15ไม่ไหวนะครับ เพราะว่า ผมพลังน้อยครับ เวลน้อยด้วยครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะทุกคน ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครรอคลิปก็ขออภัยจริงๆครับ เพราะว่าช่วงนี้ผม เน้นเรื่องทำงานกับสอบมากกว่าเนาะ ก็หลายคนแบบมาในทักมาหาที่เพจว่าพี่วันนี้ไม่ลงล่าบอสหรออะไรเงี้ยในกลุ่มในแชทไลน์ในแชทไลน์กลุ่มของกิวเนี่ยเขาก็ถามนะวันนี้ไม่ลงคลิปอะไรเงี้ยคือผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะครับเอาจริงผมไม่เข้ามาเล่น มีคนทักมาขอซื้อ ID ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ขายเพราะว่าผมจะเอาไว้ทำคลิปเพราะว่าผมบอกเขาว่าเดี๋ยวเอาไว้ทำคลิปว่าอย่างเงี้ย เอาไว้ทำคลิปให้เพื่อนๆมานั่งดู ขำๆเอ้าโชคดีจัง ทุกคนได้ยินเสียงเกมปะ เหมือนผมไม่ได้ยินเสียงเกมว่ะ สักครู่นะ ไม่ผมรู้สึกว่าเสียงเกมไม่มีเลย แล้วผมลดเสียงขออภัยนะ อ๋อผมลดเสียงนี้ไว้ เปิดให้มันมีนิดนึงเนาะอรรถรส แต่ตอนอัดคลิปออกไปน่าจะมีเสียงดังอ่ะแต่พอดีผมไม่ได้ยินเสียงตอนเนี้ย วันก่อนผมชวนคนไปเล่นโลฮานโมบายนะครับ เอ้ยกิ้ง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 โอ้โห โมเดโมโถวันก่อนผมชวนเพื่อนๆเล่น โลฮานเอ็มนะครับโลฮานโมบายเนาะ ผมไปเล่นได้ประมาณวันสองวันอ่ะก็ตอนนี้ค่าพลังอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่า แต่คือเวลผมก็ไม่ไกลนะครับประมาณ50เวล50เองเล่นวันเดียวก็เวล50แล้ว ผมว่ามันเล่นง่ายดีผมชอบอยู่นะเล่นมันเล่นง่ายดีนะครับแล้วก็แบบ รูปเกมมันไม่น่าเบื่อ คือ Tales of Gaia มันก็ไม่น่าเบื่อนะครับแต่มันแบบ มันอัพช้ามันอัพช้าผมพูดจริงมันอัพช้ามากนะครับทุกอย่างเลย อัพช้าทุกอย่างครับยกเว้นโปรเติมเงิน <laughs> โปรเติมเงินอัพเร็วเร็วกว่าเพื่อนนะครับ แต่มันคือแบบนะ Tales of Gaia มันเสียอย่างเดียวคือมันเปิดเซิร์ฟไปไกลมันแบบวันหนึ่งเนี่ยเปิด 3-4 เซิร์ฟ 3-4 เซิร์ฟเงี้ยผมว่ามันเปิดโหดเกินนะครับ มันเปิดโหดเกิน คนเขาก็ย้ายไปเรื่อยไงถ้าลองเขาทำเซิร์ฟแบบเซิร์ฟเดียวเงี้ยทำเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟเดียวเลยเงี้ย ไม่เซิร์ฟเดียวก็ได้อะสัก5เซิร์ฟอะทำสัก5เซิร์ฟก็พอแหละ ผมว่านะมันจะสนุกแต่ว่าคนที่ไม่ใช่สายเติมก็จะเบื่อเพราะว่าหนึ่งจะโดนคนที่แบบเป็นสายเติมเงี้ยเขากดไงเฮ้ยผมตายเหรอ เอ้า ผมออกมาทำไมอะ What เฮ้ยผมออกมาทำไมอะโอ้โหแล้วเสียเงินฟรีเลยทีนี้ โอ้ เสียเพชร ผูกฟรีเลยทีเนี้ย โอ้ มันบอสมันแจ้งเตือนถ้างั้นใช่เลยผมติ๊กไอ้บอสนี่ไว้ เนี่ยบอสแจ้งเตือนโอ้สวยเลย ก็คือถ้าเกิดว่ามันทำเซิร์ฟแบบนี้ผมว่านะคือมันจะโดนคนที่แบบเป็นสายเติมเขาก็จะกดหน่อยอะไรแบบนี้ก็โดนคนเขากดหน่อยเข้าใจอารมณ์ของเกมมันแหละแต่ว่า ผมคิดว่าถ้าเกิดลองเล่นห้าแบบมีแค่5เซิร์ฟดูผมว่ามันน่าจะ work กว่า มัน5เซิร์ฟเนาะแล้วก็ทำของไปเงี้ยแล้วค่อยเอามารวมตู้มทีเดียวรวมเข้าด้วยกัน5เซิร์ฟมาใส่กันเงี้ย ว่าแม่งมันน่าจะสนุกกว่าเงี้ยแล้วเขาให้เขาแบบทำแบบห้องบอสที่แบบว่ามันให้มันมีบอสเยอะกว่านี้ แต่เข้าใจระบบเกมแหละผมเสียดาย แบบแอบเสียดายเหมือนกันครับเกมเนี่ย ตอนแรกๆคนมันเยอะมากนะครับคนเยอะมากจริงนะ เดินกันเนี่ยแทบเห็นแบบเนี้ยเหมือนผมลงเนี้ยคือไม่ว่างละคนแบบมาละ หลังๆมาคือสบายแล้วเดินวิ่งฟาร์มกันชิวๆเลยครับ นี่ผมก็ฟาร์มชิวมาหลายวันแล้วนะ ผมเพิ่งไปเปิดได้รอยสลัก2ดาวมานะครับอวดหน่อยอวดหน่อย <laughs> อวดนิดนึงนะครับรอยสลัก2ดาว ไปเปิดได้มาเปิดเล่นๆแหละเอาเดี๋ยวเอาได้เฉย เดี๋ยวแป๊บนึงรอบอส skill กันนะครับ เผลอไม่ได้บอสตัวนี้ใช้ skill บ่อย โอเค ถ้าเกิดใครไปเล่นโลฮานโมบายก็ตามไปนะครับตามไปนะ ชื่อกิวผมเปิดให้แล้วนะ กิวผมเปิดไว้ให้นะครับกิว M Hub นะครับ M Hub เลยพิมพ์ตามช่อง YouTube ผมเลยครับ M Hub นะครับ M ใหญ่นะครับ M ใหญ่ H ใหญ่ U ใหญ่แล้วก็ B เล็กนะครับ พอเวล10ปุ๊บมันจะเปิดให้สมัครกิวเข้าไปเข้าสมัครกิวกันได้เนาะเข้าไปสมัครกิวกันได้เลยครับ ผมเปิด auto เลยรับ auto เลยนะครับ ใครจะไปโลฮานโมบายก็ไปนะครับไปกันไปกันหลายคน เดี๋ยวผมค่อยๆทำคลิปแล้วกันผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องเกมมันเท่าไหร่นะครับเรื่องทำคองอะไรเงี้ย แต่ผมก็พอรู้เรื่องแหละนิดนึงนะครับไม่ได้เก่งมากเนาะ เขาเล่นเล่นไปขำๆนะครับ เล่นแบบไม่เติมตังค์อะเล่นสายฟรีอะ ผมหมดกับเกมนี้ก็หลายพันนะประมาณ 2-3 พันอะประมาณนี้แหละ 2-3 พันนะครับ ไม่เจ็บมากเท่าไหร่นะครับ โอเค เราไปบอลต่อครับ เรายังอยู่ในซีรีส์ปีก5 <laughs> ปีก5ตอนนี้จะมานะครับ ฟาร์มยังไงให้ได้เกลือนะครับ ผมพูดจริงว่า มันก็มายากเกินพี่อะไรเงี้ย โอเค เราไปล่าบอสตอนไหนกันดี โอเค เราไปล่าบอสส่วนตัวกันแล้วกันนะครับ เอ๊ะ เอาบอสนี่ก่อน เอาบอสแผนที่กันแล้วกัน ไปครับ เราล่าบอส 15 R14 กันนะครับ ว้าว ตอนนี้อันดับหนึ่งก็นะครับ ไปไกลแล้วนะครับ 500 กว่าล้านแล้วครับ คือตอนนี้คะแนนนิ่งมากเลยครับ จะอยู่แค่นี้แหละ ไม่ไปไหนละ ไม่มีใครขยับไปไหนแล้วนะครับ คะแนนนิ่งไปแล้วครับตอนนี้ ไม่มีใครขยับเลยครับ มันนี่นะ เปื่อยๆนะเกมมัน <laughs> เพราะว่าเกมมันเปื่อยๆดีผมว่า จากสนุกสนานอะไรเงี้ย เฮฮาในกลุ่ม Facebook เนี้ยก็เงียบเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรฮือฮา ปกติแบบชอบแบบเอาแบบพวกอะไรอะ เวลาซุมต้นไม้ได้อะ ก็จะมาขิงกันเงี้ย แต่ทุกวันนี้พอไปโพสขิงปุ๊บเงียบกิ๊บ ไม่ค่อยมีอะไรแบบสีสันอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ คิดถึงสมัยตอนเซิร์ฟเปิดใหม่ๆเนาะ ให้เซิร์ฟสิเกม คิดถึงเกมไทยเปิดเกมเปิดใหม่ๆ ขิงกันแบบ แม่เจ้า ขิงอะไรขนาดนี้ ผมเปิดกล่องนี้เล่นดีกว่า แค่ เราเปิดเล่นกันนะครับ แดงมา โอ้ได้ส้มมา โอ้ ว้าว ได้ส้ม2ชิ้น เอาเรื่องอยู่ เราไปดูออฟกันนะครับว่าได้ออฟอะไรดีๆบ้าง มันจะไม่ดีนะครับ <laughs> มันจะไม่มี เอ๊ะ สมุดมีอันใหม่ เอ๊ะ อ๋อ ได้ฮิตมานะครับ ว้าว วู้วู้ ได้ฮิตมานะครับ 17,000เลยนะ 17,000นะ เสือหรู วันก่อนผมอัดคลิปโอ้โหผมสุ่มของนู่นนี่นั่นโอ้โห สักพักหนึ่งไฟดับผมแบบโอ้โห what the fuck <laughs> มันดับเลยตอนนี้วะโอ้โห จะ render คลิปอยู่แล้วเชียว บ้าเอ้ย คือตอนนี้ผมเข้ามาล่าบอสเสร็จก็ ออกเลยครับไม่ได้เลยอะไม่เล่น quest รายวงรายวันอะไรอย่างเงี้ยเลยครับก็ปล่อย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 ผมก็ไปสามารถไปบอทโลฮันเอ็มนะครับ หาของอะ ม่วงจังม่วงแท้ พับโหม่วงเกิน เดี๋ยว จบคลิป Tales of Gaia เดี๋ยวผมเปิดโลฮันโมบายให้ดูแป๊บหนึ่งนะ ให้ดูตัวละครผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมนี่ก่อน ขอตีบอสให้มันเสร็จก่อนนะครับเสร็จภารกิจผมก่อน เดี๋ยวตี ตัวนี้ก็ตัวท้ายครับแล้วเดี๋ยวเราไปตีบอสส่วนตัวกันนะครับ ว่าเรารู้กันอยู่ว่าผมไม่มีดวงเรื่อง <laughs> ปีกเรื่อง perk อะไรเงี้ยไม่ค่อยมีดวงนะครับก็ ถึง drop แม่งก็ drop ปีกหนึ่งมาเงี้ย ไม่ค่อยจะมีดวง ว้า ว้า ม่วงขนาดนี้ ว้า <laughs> กูยังเชื่อกูละเชื่อ อัตรา drop พี่แกสุดยอดจริง โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลุยบอสส่วนตัวนะครับ คือหลายคนแบบคอมเมนต์บอกว่าพี่เติม VP4 เติมเท่าไหร่ครับ ผมอธิบายไม่ถูกอ่ะผมอยากจะทำให้ดูเหมือนกันนะว่าเติม VP4 ยังไงให้มันคุ้มที่สุด แต่ผมรู้ <laughs> คือแบบเข้าใจว่าแบบโอ้ไม่เอาดีกว่าผมรู้ผมบอกไปบางทีก็ไม่เข้าใจอ่ะคือ ต้องถามว่า ต้องถามตัวเองว่าหนึ่งคุณจะเอาที่หนึ่งของเซิร์ฟไหมถ้าเอาที่หนึ่งของเซิร์ฟคุณจัดไปเลยครับ V5 V6 มันต้องจ่ายไปเลยครับ V5 V6 นะ ถ้าเกิดไม่เอาที่1ก็คือเติมอ่ะ79 บาท เติมเอาเพชรได้เพชรคืนอ่ะ79 บาท ก็ได้แน่นอนนะครับ 100% นะครับ ก็คือได้แน่นอนครับ เพราะว่ามันพอมันได้เพชรคืนใช่ปะคุณก็เอาเพชรชมพูเอาไปซื้อ VP นะครับ จบเลย 79 บาทก็พอแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อเป็นแรกเนาะ ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเปิดนานแล้วก็ลองคิดคำนวณเอาแล้วกันนะครับ ว่าได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ตีของก่อน 80% แตก สุดยอด โอเคนะครับ โอเค ผมจบคลิปกับ Tales of Gaia เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดโลฮานเอ็มให้ดูแล้วกัน
Play with.
โอเคโลฮานเอ็มไวนะครับ เซิร์ฟมอยล่านะครับ ใครจะมาเล่นด้วยกันตามมานะ เซิร์ฟมอยล่าเนาะ สามารถลบได้ พอดีผมสร้างตัวละครมาลองเล่นนะครับ พิมพ์ว่าอะไรลบ โอเค อ๋อ นี่เหลือ 11 นาที โอเค ตอนนี้ผมก็สร้างมาแอดเป็น ผมเล่นเป็น assassin นะครับ 1 2 3 4 5 ผมเล่นทั้งหมด 5 ตัว ทำไมต้องเล่น 5 ตัว 1 ผมจะพูดให้ฟังว่า ถ้าเกิดว่าคุณมาเล่นแรกๆอ่ะ คุณต้องใช้ของตอนที่เรากำจัดมอน เอ้ย ตอนมันจะเป็น quest ตีมอนเวล 46 มันจะแจกเป็นของเขียวนะครับ มันจะแจกเป็นของเขียวเนาะ มันจะแจกเป็นของเขียวนะครับ ของเขียว แล้วก็เป็นออฟดีด้วยนะครับ ออฟดีด้วยนะครับ เราก็เอาของเขียวมาผสมเป็นของฟ้านะครับ แล้วก็เอาของฟ้า แล้วก็ตีขึ้นอีกชิ้นนึง ให้เอาของ ทีนี้ก็จะได้ของฟ้า2ชิ้น เอามาตีมันจะขึ้นเป็นสีส้มเนาะ ของผมก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมเล่นเนาะ มีส้ม 1 2 1 2 3 4 5 มี 5 ชิ้นนะครับ คือแต่ผมยังไม่สอนเล่นนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เก่งนะครับ ผมพูดเลยว่ายังไม่เก่ง ผมก็เล่นงูงูปลาอยู่เหมือนกันนะครับ ยังเล่นงูเป็นงูงูปลาเหมือนกัน พยายามหาของหาอะไรเงี้ย เหมือนกันนะครับ เอาได้แล้ววะเนี่ย ได้คาตูมอ่ะมันคืออะไรอ่ะ โอ้ย รถเยอะจังโอเคก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับโลหานเอ็มนะประมาณนี้นะครับก็พลังผมอยู่ที่ 20,000 นะครับก็ตลาดการซื้อขายมันก็ตั้งทิ้งไว้เหมือนกันนะครับตั้งขายไว้เนี่ยเห็นไหมตั้งขายไว้เต็มเลยนะครับแต่ก็ยังขายไม่ออก <laughs> ก็ยังขายไม่ออกนะครับก็ นะใครอยากมาเล่นก็เล่นมาเล่นด้วยกันนะครับโอเคก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง MHub V4 ด้วยนะครับจะได้ถึง 1,000 ซับเร็วนะครับ ผมจะได้มี เงินจากการที่ทำช่อง YouTube เอามาเติมเกมให้ทุกคนดูนะครับ เอามาเติมเกมหรือว่าเอามา ทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับให้ดูแล้วกันนะครับโอเคช่วยๆกันกดซับด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูนะใครที่เผลอเข้ามาดูก็อย่าลืมนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 จะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่กูเพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีกระตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปสักแดแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปฉันแรปเป็นเพลงกันแพสแต่ไม่ให้เคแอ